สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมเหมือนเดิมกับการวิเคราะห์ฟุตบอลวันละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยกันตรงนี้เป็นประจำทุกวันนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดด้วยนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้ไปเจอกันแบบนี้นะครับวันนี้สามคู่ยังจะเป็นอุ่นเครื่องสองคู่กับอีกหนึ่งคู่จะมาจากเซกุนด้าสเปนนะครับโดยคู่แรกไปดูที่อุ่นเครื่องในระดับทีมชาติกันก่อนในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับไปดูไซปรัสครับวันนี้จะอุ่นเครื่องกับทางเซอร์เบียครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยต้องย้อนไปถึงปี สองพันสิบหก เป็นทางไซปรัสเอาชนะ สองประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ ไซปรัสเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับเกมล่าสุดเสมอทางลัตเวียมา หนึ่งหนึ่ง ครับส่วนทางเซอร์เบียชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับเกมล่าสุดก็อุ่นเครื่องแพ้รัสเซียมาเละเลยครับ สี่ศูนย์ ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับไซปรัสเนี่ยตรงกลางจะมีทางกริกอลิสนะครับคาสตานอสตรงกลางโดยหน้าเป้าจะเป็นทางลอยซอสลอยสู่ครับส่วนทางเซอร์เบียตรงกลางดูซันทาดิชครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางอเล็กซานเดอร์มิโตรวิชครับก็ต้องบอกว่าไซปรัสผลงานไม่ค่อยดีนะครับแม้ว่าวันนี้จะเล่นในบ้านนะครับจริงๆก็ไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับต้องมาเจอเซอร์เบียที่ เพิ่งจะอุ่นเครื่องแพ้รัสเซียมาหมดรูปอย่างที่บอกไป สี่ศูนย์ นะครับวันนี้ต้องการกู้หน้าจากแฟนๆแน่นอนแล้วก็บวกกับว่าวันนี้ฉุน ฉุนหนักจากเกมที่แล้วเรียกชุดใหญ่มาแทบจะครบเลยครับไม่ว่าจะเป็นทาดิชหรือว่ามิโตรวิชเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้ผมมองว่าเซอร์เบียเอาจริงและจะบุกมาทุบเอาชนะไซปรัสครับสองประตูต่อศูนย์ครับ คู่ที่สองอุ่นเครื่องเหมือนกันครับในเวลาตีหนึ่งครับไปดูสวีเดนครับวันนี้จะอุ่นเครื่องกับทางอัลเบเนียเดี๋ยวคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดต้องย้อนมาถึงปี สองพันเก้า นะครับเป็นทางสวีเดนเอาชนะสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ สวีเดนชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดแพ้โปรตุเกสมาห้าประตูต่อสองครับส่วนทางแอลเบเนียชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดก็อุ่นเครื่องแพ้ชิลีมา สามศูนย์ เละนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับสวีเดนวันนี้ตรงกลางจะมีทางแอนโทนีอีลังกาจากฟอเรสต์นะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอเล็กซานเดอร์อิซักจากนิวคาสเซิลครับส่วนทางแอลเบเนียตรงกลางนาดิมบายรามีครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอาร์มาโดโบรยาชื่อชื่อดังอยู่เหมือนกันนะครับเขาจะบอกว่าสวีเดนเพิ่งจะแพ้โปรตุเกสมาแต่ก็ต้องบอกว่าโปรตุเกสอยู่ในช่วง top form ก็ไม่น่าแปลกใจอะไรเท่าไหร่นะครับแต่แต่ว่าวันเนี้ยภาพรวมดีดีกว่าทางแอลเบเนียเยอะแถมเล่นในบ้านด้วยน่าจะต้องการจะกู้หน้าคล้ายๆกับทางเซอร์เบียครับเพราะทางแอลเบเนียเนี่ยแพ้มาสามเกมติดๆนะครับขนาดโมโดวาแล้วก็หมู่เกาะแฟโรทีมระดับนี้พวกเขายังเอาไม่ลงเลยโดยเฉพาะเกมล่าสุดแพ้ชิลีมาเละ สามศูนย์ ผมมองว่าวันเนี้ยสวีเดนหนึ่งมีแน่ลุ้นกันว่าลูกสองจะมาหรือเปล่าแต่ผมมองว่าจะมานะครับคู่นี้ผมมองว่าสวีเดนจะเปิดบ้านเอาชนะแอลเบเนีย สองศูนย์ ครับ คู่สุดท้ายเราไปลีกที่สเปนกันนะครับไปดูเซกุนด้าสเปนครับในเวลาตีสองครึ่งนะครับไปดูอัลบาเซเต้ครับทีมอันดับสิบเก้าวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางราซิ่งเฟโรทีมอันดับเก้าครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นทางราซิ่งเฟโรเอาชนะห้าประตูต่อสี่นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับอัลบาเซเต้ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับเกมล่าสุดก็แพ้เลเช่มา สามสอง ครับส่วนทางราซิ่งเฟโร ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ครับ เกมล่าสุดก็ชนะบายาโดลิดมา สอง ประตูต่อศูนย์ครับ ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ อัลบาเซตี้วันนี้เซเต้นะฮะขออภัยครับ เกมคู่หน้าเนี่ยจะมีทางมานูฟูเตรกับทางอาร์บาโตกิเลสนะครับ ส่วนทางราซิงเฟโรเนี่ยตรงกลางมีนิโก้เซราโนนะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางอาบาโรคิมิเนสครับ ก็ต้องบอกว่าอาบาเซเต้เมาหมัดนะครับ แพ้มา สาม เกมติดๆนะครับ โดนยิงกระจายซะด้วย เกมในบ้านก็ไม่ได้ดีเดย์อะไรต้องมาเจอกับราซิงเฟโรที่จริงๆ ก็ไม่ได้ดีเดย์อะไรมากมายเลยนะฮะโดยเฉพาะเกมเยือนพวกเขาก็แพ้มา สาม เกมติด แต่ว่ามองไปที่ head to head เจอกับทางอาบาเซเต้มา ห้า เกมหลังเนี่ยเป็นทางราซิงเฟโรชนะได้ถึง สาม เกม เพราะฉะนั้นมองว่าอย่างน้อยเนี่ยวันนี้ราซิงเนี่ยน่าจะเหมือนคล้ายๆกับงูกับเชือกกล้วยครับผมมองว่าอย่างน้อยจะไม่แพ้ครับคู่นี้ผมมองว่าอาบาเซเต้กับทางราซิงเฟโรจะเสมอกัน สอง ประตูต่อ สอง ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับสองคู่แรกเป็นอุ่นเครื่องทีมชาตินะครับคู่แรกครับไซปรัสครับจะแพ้กับทางเซอร์เบีย ศูนย์สอง ครับคู่สองสวีเดนจะเอาชนะแอลเบเนีย สอง ประตูต่อศูนย์และคู่สุดท้ายครับที่เซกุนดาสเปนอาบาเซตี้ครับอาบาเซเต้นะขออภัยนะครับจะเปิดบ้านเสมอทางราซิงเฟโร สอง ประตูต่อ สอง ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support การเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซด์ก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามนะครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ